สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับผม วันนี้ก็มาอยู่กับซางบ้านทุ่งอีกมื้อหนึ่งนะครับ พามาอัปเดต พามารับชมเนาะครับ เทรลเลอร์ที่เฮาเตรียมสิส่งเนาะครับผม ช่วงนี้เฮาก็ได้ออกเรื่อยๆเนาะครับผม ใกล้ฤดูกาลแล้วเนาะครับผม พ่อแม่พี่น้องท่านไหนที่กำลังมองหาเทรลเลอร์ไว้ใช้งานเนาะครับผม ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับผม 0878694063 นะครับ หาไว้เนิ่นๆครับผม ฮอดเวลาที่บ่ได้แล่นหาเนาะครับผม เพราะว่าประจำคือช่วงใกล้ฤดูกาลเฮาสิต่อบ่ทันเนาะครับผม พ่อแม่พี่น้องท่านใดที่กำลังมองหาก็สอบถามเข้ามาได้ครับผม ลำนี้เฮามาส่งพี่เสียอยู่อำเภอพิมายครับผม พี่เสียมาขึ้นรถ B24 เนาะครับผม แล้วก็แล่นตามรถตัดเนาะครับผม สองลำนี้เอามาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งการติดตั้งระบบไฟของเฮาเนาะครับผม ก็มีแบบอยู่ด้านท้าย แล้วก็อยู่ใต้บันไดเนาะครับผม แล้วแต่พี่น้องสิมักสไตล์ไหนก็สั่งมาได้ครับผม ลำนี้เฮามาส่งอ้ายอยู่ทางเพชรบูรณ์ครับ อ้ายเอามาขึ้นรถเกี่ยว DC 70G เนาะครับผม ตู้แอร์เนาะครับผม ก็ขอขอบคุณหลายๆครับ เสี่ยครับผม ลำต่อมา ลำนี้เฮามาส่งอยู่ลำตะคองครับ มานัดครึ่งทางอยู่ลำตะคอง อ้ายเสี่ยลาวอยู่สมุทรปราการเนาะครับผม ก็ขอขอบคุณหลายๆครับที่เรียกใช้บริการนำเฮาเนาะครับผม ก็พ่อแม่พี่น้องท่านไหนที่กำลังมองหาเทรลเลอร์ไว้ใช้งานเนาะครับผม ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับผม 0878694063 นะครับ หรือว่าที่สะดวกมาเนาะครับผม สะดวกมาเบิ่งอู่เฮาก็ ตำแหน่งเฮาอยู่บ้านหนองปลาแดกครับ ตำบลเมืองแก อำเภอสตึก จังหวัดบุรีรัมย์เนาะครับผม ถ้าว่าอยู่ไกลกันก็แอดไลน์เข้ามาได้ครับ วิดีโอคอลครับ วิดีโอคอลมาดูของเนาะครับ มาดูของก่อนตัดสินใจ เพราะว่าเฮา การเดินทางเฮาก็มีค่าใช้จ่ายเนาะครับผม ก็จั่งใดก็สะดวกแบบไหนก็สอบถามเข้ามาได้ครับผม มื้อนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับผม